ให้โดยที่เราไม่รู้คนเนี่ยตั้งใจโกงผมอยู่แล้วพอเข้าเดือนที่สองลงทุนไปร้อยล้านเนาะได้กลับมาแค่สาม
ไหนนะอันนี้ได้เหรอเอ้าใช่
ตัวเราไว้ให้ดูเป็น top ถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ย
อีเดอร์ทุกคนเลย
ต้องตายไปแบบคือความรู้สึกแม่งโคตรไม่ดีอ่ะแม่งจะหาลูกค้ายังไงวะ มาก ธุรกิจโรงแรมกับร้านอาหารมันคือ cash flow ถ้าเกิดไม่มี cash flow ตายผมก็ไปดูว่าใน
ก็ติดเลย
marketing เนี่ยทำขายได้ ปุ๊บเขาก็เอาบัญชีของเขาเนี่ยไปให้ลูกค้าเลยนะลูกค้าโอนเสร็จเขาก็ลงแท็
อื ม อืม
จนสุดท้ายเนี่ยก็จับได้ก็ถูกการตลอดตอนนั้นก็โทษเขาว่าคุณ marketing ผู้ชายผมเขาก็มาช่วยวาง business plan ว่าเดือนนี้ต้องขายได้กี่ห้องกี่ห้องกี่ห้องเท่าไหร่ผมโทรมาคุยกับ marketing เลยเดือนแรกนะขึ้นมาเป็นห้าแสนลูกค้าไหลเข้ามาเพราะว่าเรามี contact กับพวก ก็คือ online travel agency
เมื่อไหร่มันจะออกจากหัวไปได้บุดิ
เจอโควิดรอบแรกมาปุ๊บก็ยังไม่รู้สึกหนักนะพอมาเนี่ยรอบที่สามรอบนี้หนักมากๆเลยเพราะว่าเงิน
เยอะแล้วนะทิ้งออกจากหัวไปไม่ได้ อืม
saving ของบริษัทที่มันสะสมมาเนี่ยเงิน
เยอะมาก
cash flow มันจะหมดก็เลยต้องทำ
มากด้วย
marketing ขึ้นมาพอลง บี โอ พี เนี่ยมันเอาเราไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือกำไรเนี่ย
จะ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 
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นขายพวก premium delivery กะเพรา lobster กะเพราเนื้อวากิวก็ยังไม่มีใครซื้อจนทำเป็นเซตเมนู
เพื่อน
add ซุปทรัฟเฟิล add พาสต้าซึ่งเป็นเมนูนะโปรโมทขายดีแล้วได้วันละประมาณ สองสามหมื่น ถ้าเกิดเราจะลงทุนหรือว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องรู้จริงเราต้องทำจริงเราต้องลงมือทำเองต้องยอมเหนื่อยพอเรารู้จริงปุ๊บเนี่ยสามารถบอกลูกน้องสามารถบอกคนที่เรา
อืม ไหนเอา อ่า
outsource ว่าผมต้องการ A B C D E F G ได้เลยครั้งที่แล้วผมก็รู้
โอเค
work smart work smart work smart ตอนนี้ต้อง work hard แล้วก็ work smart มันควบคู่กันครับ
ดีนะเลือกตั้ง
ทำอะไรแล้วเนี่ยมันต้องถึงที่สุดคุณเชื่อหรือเปล่าถ้าคุณเชื่ออย่างน้อยนะชนะห้าสิบแปดสิบครั้ง
เอาเข้ามามันได้เสมอ
fail ลุกขึ้นมา fail ลุกขึ้นมา fail ลุกขึ้นมาล้มเร็วต้องลุกให้เร็วแล้วก็เปลี่ยนให้เร็วคุณมุ่งมั่นเนี่ยคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าเกิดคุณไม่ยอมแพ้
ปรับจริงจะไม่ได้ ฉันเป็นปีศาจร้าย ทุกค่ะ หนูมาเพื่อการ ทำลายล้างโลก อืม F ขึ้นมาต่อหน้าต่อตา อืม พี่น้องเพิ่ม โอเค โอ้โห ธุรกิจเลย
แก้ม
ฮะ
เอาแมสใหม่ตรงใต้บันไดมาให้หน่อยสักอันนี้
เอ้ย โอ้ไม่ได้กดอะไรไป เป็นไร งานเป็นเจจิ นี่ดีๆได้มาพูดไอ้เหี้ย
กูบอกไอ้เหี้ย
อ๋อ จำผิด
Best friends. Pink, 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 girls, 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 glitter, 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 twirls, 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 together forever. We're Linda and Heather, best friends.
<laughs>
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปเป็น TikToker คนดังในไลฟ์พบกับพี่แหนมน้อย
อีพีสิบแล้ว
อี พี ที่สิบค่ะ
พี่ตูนมามายังไปยังทุกคน พูดจริงปะเนี่ยพวกแกหลอกฉัน โอ้ยทุกคนเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว วิวิถ้าเกิดจะเอาไปทำคลิปปะเนี่ยถ้าเกิดทำคลิปคือหน้าแบบหน้าแบบไม่ไหวเลยนะแต่เขามาคู่กันอีกแหละเพราะว่าทำไมเพราะว่า ไม่ไหวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออุ้ยขอบคุณค่ะเป็นคู่จิ้นแห่ง TikToker ใช่ไหมเวลาดูคลิปพี่ตูนนะนึกว่าช่องพี่แหนมอะเอาจริงอุ้ยเห็นเห็นอุ้ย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  cap cap จะมีพี่แกแบบพิมพ์พร้อมกันสองคนด้วยอะต้องเป็นเนื้อคู่เท่านั้น คนนะอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ย cap cap สรุปพี่ตูนกับพี่แหนมน้อยเป็นแอดมิน TikTok
บังเอิญพี่สองคนไม่ใช่แอดมิน TikTok ฉันกับแหนมก็แค่แบบซื้อ TikTok มาไว้อัพคลิปขำๆเวลาว่างๆเท่านั้นเองแหละ เมื่อน้องบังเอิญพูดถึงเรือแหนมตูน
สรุปนี่คือปกติเนี่ยพี่ตูนคือมีคู่จิ้นเยอะใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเอิญเอิญว่าคู่จิ้นพี่ตูนกับพี่แหนมเนี่ยดูเข้ากัน มากๆเลยนะเพราะว่าเพราะเด็กลงเรือเยอะเนาะเอาจริงๆก็รู้เออรู้จักพี่แหนมจากพี่ตูนเหมือนกันเพราะแบบเออดูลึกลับดีแบบใส่หน้ากากอะไรเงี้ยแล้วสรุปพี่แหนมเขาถอดหน้ากากยังทุกคน
บางทีพี่ตุ้นก็อยากรู้นะคะว่าทำไมน้องๆถึงชอบเรือแหนมตูนกันน้องๆลองเขียนเหตุผลมาที่คอมเมนต์นะ
ถ้าเจอพี่แหนมก่อน มาเจอพี่ตูน
ถ้าใครตอบถูกใจเดี๋ยวพี่ตูนจะเอาคอมเมนต์น้องไปขึ้นต้นคลิปค่ะ เมื่อน้องบังเอิญพูดถึงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเป็นเป็ด
ใช่กับพี่แหนม
ทุกคนเคยเห็นคลิปนี้ที่เขาไลฟ์สดแล้วมีคุณยายอีกคนโผล่มาแล้วใช่ไหมทุกคนคิดว่าใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราไปลองทำกัน วันนี้พี่ได้แอบเข้ามาไลฟ์สดค่ะ โดยได้ทำการอัดคลิปบันทึกหน้าจอไว้ด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วพวกเราก็เข้ามาทำ
เห็นแล้ว แล้วตือก็เพิ่งมาเห็น
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายจุดคนหัวใจลมละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เรา
พี่เดมนั่งเหมือนเกย์เลย
สุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเฉาตายข้างเป็น
นั่งเหมือนผู้หญิงอะ
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นานหัวใจคงจะโดนถ่านไฟลามเผาแหลกลานนอนไม่เกียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะ
ทำไม
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
โทรศัพท์มันจะตก
โดนตีนยังไงล่ะอีเด็กเหี้ย พวกมึงก็คงไม่รู้กันสินะว่ากว่ากูจะมาเป็นคนปกติในปัจจุบันนี้กูเป็นอะไรมาบ้าง กูเคยเป็นยักษ์มาก่อน เคยเป็นผี
ตะเหล
แล้วก็คือเคยเป็นปอบด้วย กูรู้ว่าพวกมึงก็มีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกัน ไม่ว่าพวกมึงจะไปไหนก็ช่างแล้วทีนี้ก็คือมันจะมีแม่กับลูกอยู่คู่หนึ่ง อ่าและแน่นอนมันก็จะมีอีเด็กเหี้ยที่ไหนไม่รู้โคตรโคตรพ่อโคตรแม่ดื้อเลย แล้วแม่มันก็จะบอกว่า เนี่ยหนูระวังนะลูก ถ้าเกิดว่าหนูดื้อใช่ไหม พี่เขาจะจับหนูกินตับนะ กูแบบฮะ อะไรนะ เอายายอันเนี้ยกูอยู่ซื่อกูก็กลายเป็นปอบเนี่ย ได้ขั้นเจ้าสิไอ้ข่อยรับบทเป็นปอบข่อยก็เป็นให้เจ้าได้ แต่ข่อยอยากสิบอกว่าข่อยบ่พอแต่กินแต่ลูกเจ้าได้ข่อยสิสแตกเจ้าเข้าไปนะ เด็กดื้อต้องโดน
ถ้าเจอนั่นอีกอะ
นี่อาจจะเป็นห้องน้ำที่น่ากลัวที่สุดในโลก ซึ่งห้องน้ำนี้อยู่ที่ชินจูกุประเทศญี่ปุ่นหน้าโถชักโครกนั้นก็มีรูปปั้นยักษ์นี้ตั้งอยู่ นอกจากนี้มันก็จะมีเสียงเพลงออกมาอีกด้วย แล้วมันจะขยับเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่ง